สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น วี เอส ภรรยาคนไทยค่ะ กับอ้อมเช่นเคยนะคะ ที่จะมาพูดคุยเนาะนำเสนอแลกเปลี่ยนข้อมูลดีๆละกันนะคะ เทคนิคนะคะ เรียกว่าความรักเนาะเกี่ยวกับทางผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ ที่เราจะคัดสรรนะคะ สิ่งดีๆมามอบให้แก่คุณนะคะ ยังไงอ้อมฝาก ทุกท่านนะคะ ติดตามเรียกว่าผลงานหลายๆช่องทางเป็นแพลตฟอร์มของอ้อมด้วยนะคะ ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นเว็บบล็อกนะคะ บล็อกที่เราจะพูดถึงเรื่องความรักแม่และลูกแล้วก็ท่องเที่ยวนะคะ เป็นเว็บไซต์ของอ้อมเองนะคะ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเพจนะคะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่นนะคะ ที่จะเอาใจสำหรับรับคำปรึกษาแบบส่วนตัวคุยกับอ้อมแบบส่วนตัวนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแพ็กเกจได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ YouTube นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่อ้อมนำเสนอทุกๆคลิปที่ทุกคนได้เข้ามาอ่าน ไม่ใช่เข้ามาอ่านสิ เข้ามาฟังนะคะ โอเค ก็ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่อ้อมจะนำมาเสนอนะคะ อ้อมจะพูดถึง ผู้หญิงไทยสองแบบนะ ที่คุยกับผู้ชายญี่ปุ่นยังไงก็ไม่สำเร็จเนาะ อ้อมจะมาพูด อ่า เรียกว่ามุมมอง มุมมองหนึ่งนะคะ ใน ใน ในด้านของอ้อมเองนะคะ ที่ อ้อมคิดแล้วก็เรียกว่าแสดงความคิดเห็น ใน ในด้าน ด้านหนึ่งละกันนะคะ ก็อาจถ้า อ่า เรียกว่ามันอาจจะไม่ถูกใจใครๆหลายๆคนละกันที่เข้ามาฟัง แต่อ้อมเชื่อว่าบางทีมันก็มันเป็น อ่า เรียกว่าเป็นกระจกนะคะ สะท้อนไปหา เรียกว่าคนคนหนึ่งได้ ไม่ว่าคนคนหนึ่งในนี้หมายถึงว่า ทุกคนที่เข้ามาฟังก็อาจจะเป็นกระจกซ้อนสะท้อนให้กับตัวเองได้ว่า เอ๊ะ เออที่คุณอ้อมพูดมันก็อาจจะจริง ก็ทุกคนสามารถที่จะนำไปปรับแก้ไขปรับปรุงนำไปใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับคู่รักแล้วก็ความรักของตัวเองได้นะคะ ก็คือผู้หญิงสองแบบเนาะ สองแบบที่คุยกับผู้ชายญี่ปุ่นยังไงก็ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จในที่นี้ก็คือ ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไม่สำเร็จตั้งแต่การคบหาถึงขั้นเป็นแฟนนะคะ แล้วมีปัญหาระหองระแหงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือมันก็รวมอยู่ด้วยนะคะ มันก็คือความหมายคือมันไม่สำเร็จนั่นเองนะคะ คนที่จะสำเร็จได้ก็คือว่าต้องมีความพยายามอดทนเรียนรู้แล้วก็ก้าวเข้าไปนะคะ ด้วยความสามารถของตัวเองนะคะ มีความตั้งใจนะคะ มี มีการเรียกว่ายอมรับแล้วก็ปรับเปลี่ยน การใช้ชีวิตของตัวเองได้นะคะ อันนั้นคุณจะสำเร็จได้ก็คือคุณถึงขั้นเรียกว่าใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยกันไปได้ในระยะยาวนะคะ อันนี้คือความสำเร็จจริงๆนะคะ อันแบบที่หนึ่งแบบที่หนึ่งผู้หญิงที่เป็นประเภทที่แบบว่าเรื่องเยอะเรื่องเยอะในที่นี้คืออ่ามันครอบคลุมไปถึง การที่แบบว่าชอบตีกรอบแล้วก็ชอบสั่งประเภทที่แบบชอบสั่งนะคะแบบสั่งอยากให้เขาเป็นไปในเป็นไปตาม สิ่งที่เราได้วางไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นการกำหนดรูปแบบการใช้ชีวิตของเขาไปเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของเขาอะไรเงี้ยค่ะไปถึงขั้นแบบอ่าเรียกว่า เหมือนกับไปเข้าไปวุ่นวาย ใน ในรูปแบบการใช้ชีวิตของเขา ง่ายๆก็คิดแค่นี้แหละคือชอบไปสั่งให้เขาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยค่ะคือเวลาเรา มีความต้องการอยากให้ผู้ชายคนหนึ่งอะทำให้จริงๆทำทำทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้เราอย่างเงี้ย มันมีหลายวิธีนะทุกคนนะคะคือวิธีสั่งเนี่ยอาจจะใช้ได้กับผู้ชายไทยแต่มันใช้ไม่ได้กับผู้ชายญี่ปุ่นเนาะผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ชอบให้ใครมาสั่งอยู่แล้วด้วยความที่เขามีอีโก้ในสมองนี่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะไม่ชอบให้ใครสั่งเลยนะคะสิ่งที่จะสั่งเขาได้ก็คือหัวหน้างานหรือว่าบริษัทเขาอันนี้คือสั่งเขาได้มันเป็นจุดที่เขายอมรับได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนรักและไปสั่งให้เขาทำนั่นทำนี่ให้อันนี้คือ อ่าไม่ไม่ไม่สำเร็จแน่แล้วก็ไม่เป็นผลด้วยแต่ลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนจากการสั่งเนี่ยลองมาหาวิธีซิว่าแบบว่าเออจะพูดยังไงให้เขา เปลี่ยนแปลงแล้วทำในสิ่งที่เราต้องการได้ นะคะจริงๆอันนี้มันทุกคนต้องไปหาเทคนิคเองจริงอ้อมก็มีเทคนิคแหละแต่ว่าทุกคนต้องไปหา ดูว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวยังไงอ้อมจะมาทำเรียกว่ามาแชร์ทำคลิปเกี่ยวกับเทคนิคที่แบบว่าเออ จะมีวิธีพูดกับผู้ชายญี่ปุ่นยังไงให้แบบว่า ให้เขาคิดว่าเราไม่ได้สั่งเขาอะทุกคน เนาะ นะคะยังไงก็ ลองไปหาวิธีกันดูว่าจะทำยังไง จะแก้ไข wording หรือคำถามตัวเองยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะอันดับถัดมาข้อที่สองผู้หญิงในแบบที่ชอบไปยุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัว หรือว่าข้ามเส้นเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของเขา ไปละเมิดพื้นที่ส่วนตัวของเขาอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะคะสำหรับผู้ชายญี่ปุ่นเพราะว่า ผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมี safe zone แล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัวที่ค่อนข้างแน่นแล้วก็สูงมาก มากกว่าผู้ชายไทยอีกมากอยู่แล้วสูงมากกว่าผู้ชายที่ติสอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนว่าเขาจะต้องรักษาพื้นที่จุดเนี้ย เป็นพื้นที่ของเขาแต่ผู้หญิงไทยของเราเนี่ยมันจะมี ข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ ชอบเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน นะ เรื่องเงินเรื่องบัญชีการเงินว่าเออเธอเงินเดือนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ทำไมไม่เอามาให้ฉันบ้างอะไรเนี่ยอันนี้คนที่เป็นแฟนถึงการคบหาเนาะ เข้าไปยุ่งวุ่นวายเรื่องฐานะทางบ้านเขา เข้าไปยุ่งเรื่อง การกินการอยู่การนอนการใช้อะไรของเขาทุกอย่าง แน่นอนก็คือเป็นเรื่องพื้นที่ส่วนตัวเขาคือไปวุ่นวายกับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้าไปวุ่นวายเขาเยอะแรกๆเขาอาจจะโอเค รู้สึกตกใจหน่อยนะว่าแบบเออผู้หญิงไทยแบบกล้าทำขนาดนี้หรอแต่เพียงแต่เขาไม่พูด แต่สิ่งที่เขาไม่พูดรู้ไหมมันน่ากลัวค่ะมันน่ากลัวแต่แล้วสิ่งที่เขาจะปฏิบัติกับผู้หญิงไทยก็คือเขาไม่พูดหรอก นะพอพูดไปมันก็กลายเป็นจะทำให้ทะเลาะกันเปล่าๆทะเลาะกันแล้วก็ไม่มีประโยชน์สิ่งที่เขาจะปฏิบัติก็คือเขาเงียบ เงียบอีกแล้วเงียบแล้วก็ ถอยห่างจากคุณไปเลย นะคะโดยที่แบบเรายังค้างคาใจกับตัวเองอยู่เลยว่าเอ๊ะ ทำไมเขาเงียบอ่ะถามถามว่ามีปัญหาอะไรนู่นนี่นั่นก็ไม่เห็นตอบอ่านแล้วก็ไม่ตอบบล็อกเราไปเลยอันนี้แหละ เราต้องคิดก่อนว่าเออสิ่งที่คุณอ้อมพูดมานี้สองข้อเนี่ย หนึ่งในสองข้อนี้เราเคยทำพฤติกรรมแบบนั้นกับผู้ชายญี่ปุ่นหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราเคยทำเนี่ยเราลองไปนั่งมองที่กระจกว่าเออไปนั่งคุยกับคนในกระจกก็ได้ <laughs> นะคะว่าแบบว่าเออ ฉันทำนิสัยแบบนั้นหรอเออเพิ่งรู้ผู้ชายญี่ปุ่นเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้สายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะทุกคน นะยังไงอ้อมอยากให้ทุกคนลองปรับเปลี่ยนวิธี การคุยกับผู้ชายญี่ปุ่นใหม่ดีกว่านะคะอ้อมเชื่อว่าทุกคนน่ะสามารถที่จะเปลี่ยนวิธี การเข้าหาผู้ชายญี่ปุ่น ให้ได้ดีมากกว่านี้ แต่สิ่งที่อ้อมพูดไม่ได้หมายความว่าเออเราจะไปแบบว่าเออทำไมเราต้องแบบว่าเสียเปรียบรู้สึกเสียเปรียบที่จะเข้าหาผู้ชายญี่ปุ่นทำไมผู้ชายญี่ปุ่นถึงไม่ยอมปรับเปลี่ยน มาหาผู้หญิงไทยบ้างล่ะก็นี่ไงคะคือแบบว่า <laughs> อ้อม อ้อมกำลังนำเสนออยู่ว่าเออถ้าเกิดว่าใครคิดว่าจะให้ผู้ชายญี่ปุ่นมามาปรับเปลี่ยนเพื่อคุณเนี่ยถามว่าเขาทำได้ไหมเขาทำได้ เพื่อผู้หญิงที่เขารักจริงๆอ่ะเขาทำได้อยู่แล้วแต่ถามว่าเขาจะปรับได้มากหรือได้น้อยอันนี้ขึ้นอยู่กับความรักของแต่ละคู่ ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะแต่เชื่อเถอะว่าถ้าเรามีความรักกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วอ่ะผู้หญิงไทยอย่างเราน่ะยอมทุ่มเทยอมปรับเปลี่ยนยอมทุกอย่าง เพื่อที่จะได้อยู่กับผู้ชายที่เรารักอยู่แล้วถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราอย่าไปตั้งกฎตั้งแง่กับผู้ชายญี่ปุ่นมากมายเลยนะคะคืออยากให้แบบว่าเออลองมองที่ตัวเองให้เยอะๆหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง เนาะ โอเคก็เป็นกำลังใจให้กับทาง กับทางคุณผู้ชมทุกท่านละกันแล้วก็กับคู่รักหลายๆคู่นะคะก็ขอให้เรียกว่าค่อยๆคุยกันคุยกันแบบมีสติแล้วก็อย่าใช้อารมณ์มาควบคุม เหตุผลของเรานะคะเพราะมันจะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปได้นะคะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสู้ๆนะคะ